时光匆匆地走啊走，可曾为谁而停留？多少光阴似水东流，却带不走爱与愁。
เตือนใครก็ไม่ดีเท่าเราเตือนตัว ฝึกอะไรก็ไม่ดีเท่าเราฝึกตัว ดูอะไรก็ไม่ดีเท่าเราดูตัว รู้อะไรก็ไม่ดีเท่าเรารู้ตัว ชนะใครก็ไม่ดีเท่า เราชนะตัว
วิธี ทำให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงนั้น คือการหยุดที่จะ โหยหาถึงอดีต และวิตกเรื่องของอนาคต จงอยู่กับปัจจุบัน กับคนที่อยู่ตรงหน้า อยู่กับปัจจุบันขณะ อย่างมีสติ และความเข้าใจ แบบนั้นจิตใจจะเข้มแข็ง
นอกจากจะเป็น วัน ปีใหม่ของคนไทยเราสมัยก่อนแล้ว ยังถือว่าหัวใจสำคัญก็คือเป็นการที่ เรียกว่าเป็นวันครอบครัว เป็นวันครอบครัว ทำให้ครอบครัว ทุกครอบครัวได้แสดงออกซึ่งกันและกัน ด้วยความรักความเคารพ และความให้อภัย ทั้งสามประการนี้เป็นหลักเป็นหัวใจของ ของ ประเพณีสงกรานต์ โดยเฉพาะประเพณี ที่ครอบครัวได้แสดงออกต่อกันก็คือ ผู้น้อย หรือลูกหลานได้แสดงออกต่อ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ได้ มาพบปะกัน เมื่อวานอาตมาเห็นครอบครัวคนจีนนะโยมนะ ที่มา ที่เอาอัฐิมาไว้ที่หลังศาลาของเราเนี่ยตั้งแต่ทางหลวงพ่อสมพรเนาะ ก็อยู่กรุงเทพอยู่ หลายๆที่อยู่ตรงแนวอยู่ ที่จังหวัดตากที่แม่สอดนำมารวมกันทุกปี ก็ทำบุญโยมเขา จะมีอาหารมากินด้วยกันเนาะ ก็เรียกว่ามีอาหารมา มาทานอาหารด้วยกันต่างคนต่างก็เอามา ทานด้วยกันแล้วก็ทำบุญด้วย นะพอทำบุญเสร็จเขาก็จะทานกันแล้วก็หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะ อาบน้ำกันเลยเนาะอาบน้ำดำหัว เอาพี่น้องมานั่งเรียงกันให้ลูกให้หลานได้กราบ ได้รดน้ำดำหัวผู้
อ้าวเด็กน้อยก็มา ร่วมบุญวันนี้ <laughs> ทำบุญกลางบ้านบ้านผาขาม เลี้ยงพระ สิบรูป
ตำนานชาดก ผมขอหยิบยกขึ้นมาบรรยายกล่าวถ้อยสุนทรเป็นกลอนไทยไทยขอยก
ที่ผาขาม
ขยายเรื่องเวสสันดรเป็นแหล่งพิเศษเครื่องเทศมหาชาติจะขอ กล่าวเป็น ตอน นางสดีแม่มี สอนที่ได้รับพรทั้งสิทธิ์ประทานก็จุติมา
ผมมีกระเป๋าอีกตัวนึง ครับตัวดำใหญ่
สีดำ อายุพรรษาได้มาตาม อุตดีจอมขวัญก็เข้าการวิวา ได้ต้องอภิเษก
เรืออะไร ไปร้อยเอ็ดเลย ที่โลกพูด วิ่งกันบน เชียงใหม่
时光匆匆地走啊走，匆匆为谁而停留？多少光阴似水东流，却带不走爱与愁。